สวัสดีครับพี่น้องชาว UniY นะครับ ตอนนี้นะครับเนาะเรามาอยู่ที่ทะเลบางแสนแล้วนะครับเนาะก็ เราจะสังเกตได้ว่าวันนี้ผู้คนไม่ค่อยหนาตาเท่าไหร่นะครับเนาะแต่วันนี้เราเจอฝูงพี่เพื่อนแหลมๆไปประมาณ สี่ห้า คนได้
โน่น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 เกาะคอแหลมเลย
นะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูเฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
เจอแล้ว ตามมา ครับถ่ายพี่เนี่ยแหละ นะฝูงพี่เพื่อนสองคนนะฮะเนาะเสื้อสีขาวที่อยู่ตรงโน้นนะฮะ เรา ก็หาเขามานานนะฮะเนาะแต่ก็ แค่นั้นทำได้แค่นั้นแหละ นะก็เราจะมา อ่า เล่นน้ำนะตามอำเภอใจไปนะครับวันนี้นะคลื่นลมนะครับก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเนาะ แต่ว่า ผู้สาวนี่แหลมจริงๆนะฮะเนาะ
แม่
โอเคเลยนะฮะ เข้าไปคุยดีไหม เข้าไปคุย ไอ้มาอะไร
อย่าเลย
เดี๋ยวแฟนเห็น
โอ้โห
นะน้องอยากจะถามนิดนึงว่าสงกรานต์ สงกรานต์ปีนี้เนี่ยนะคิดว่าสีอะไรเหมาะที่สุด สำหรับสงกรานต์ปีนี้ อ่ะคนนี้ก่อนสีอะไรฮะ ทำไมถึงเป็นสีชมพูเอ่ย
นั่นไง
จะไหวตาคนนี้นะฮะ สีเขียวใช่ไหมฮะโอเคมาจากจังหวัดไหนเอ่ย กรุงเทพใช่ไหมฮะพอดีมา
เหนือ
อ้าวคนเหนือเหมือนกันอู้กำเมืองได้ก่อน
นั่น
โอ้แม่นเลยมาจากที่ไหนฮะ
ไง
คนแป้
คนแปลกนะฮะ
อันนี้คนเชียงใหม่คนเหนือเหมือนกันเลยนะครับไม่เอามาพักที่ไหนฮะ อ๋อโอเคครับผมไม่เอากันสามวันจะปิกแรงนี่นะฮะขอคือม้วนๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
นะฮะเนาะก็อย่างที่ว่านะฮะเนาะก็ต้องกล้านิดนึงนะฮะ
เจอคนเหนือคนเหนือคนสวย
ถ้าผมหลอกหลอกกว่านี้อีกสองเปอร์เซ็นต์นะ ก็จะขอเบอร์แล้วแหละ นะฮะแต่ว่าหน้าตาไม่หล่อก็ได้แค่นี้แหละฮะ โอเคฮะเรามาสัมผัสความเป็นทะเลเลยนิดหนึ่ง เจอแล้วฮะ
สเตซี่สเตซี่
เนาะ
เท้าจุ่มน้ำกันแล้วนะฮะ
เท้าจุ่มน้ำไปแล้วนะฮะแต่ว่ามึงไม่นิ้วได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะ ก็
เอาแค่เอาได้แค่เท้านี่แหละฮะ
อืมแค่เท้าเนี่ยแหละนะ แล้วก็วันนี้เราจะกลับกันแล้วนะฮะก็ยังไง ไปเจอกันที่เชียงใหม่สงกรานต์นะฮะส่วนสงกรานต์ปีนี้นะครับก็ จัดที่ไหนดี นะ สงกรานต์ปีนี้เจอที่บุรีรัมย์ดีไหมนะแต่ว่าก็คงได้ ผู้ชายได้เปรียบนะแต่ผู้หญิงคงไม่ได้อะไรนะฮะเนาะผู้ชายก็ได้ได้ไม่ใช่ได้ผู้ชายไม่ใช่ได้เปรียบนะได้เปียกนะฮะ นะฮะเนาะ โอเคนะ เดี๋ยว คงต้องแค่นี้แหละนะให้พวกผมไปหาความสุขส่วนตัวบ้างดีกว่า ขอบคุณมากและเจอกันใน UniY Extra Trip คลิปวิดีโอสุดท้าย สวัสดีครับ